อยากฉีดพ่นปุ๋ยทางใบให้กับมันสำปะหลังรู้หรือเปล่าว่ามันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมขอกำลังใจโดยการกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน พัน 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 กดให้หอดพันเด้อ สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกับ krit waisoranit วันนี้จะมาพูดคุยกันเรื่องข้อดีข้อเสียของการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับว่า จะมีอะไรกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นเรามาดูปุ๋ยทางใบนะว่าหมายถึงอะไรนะปุ๋ยทางใบหมายถึงปุ๋ยที่เป็นสารละลายแล้วฉีดพ่น ทางใบเพื่อให้ธาตุอาหารแก่พืชเนื่องจากรากพืชสัมผัสอยู่กับอนุภาคดินและก็สารละลายของดินโดยตรงรากจึงดูดธาตุอาหารได้ตลอดเวลาส่วนใบพืชอยู่ในอากาศจะมีโอกาสดูดธาตุอาหารได้เฉพาะจากสารละลายที่มาสัมผัสกับใบเท่านั้นนะครับด้วยเหตุนี้ใบจึงได้รับธาตุอาหารจากธรรมชาติ อย่างเช่นน้ำฝนและก็น้ำค้างนะครับการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบให้แก่พืชเป็นการช่วยให้พืชได้รับธาตุอาหารมากขึ้นและก็เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เรามาดูชนิดของปุ๋ยทางใบนะครับปัจจุบันมีการใช้ปุ๋ยทางใบเพียงสองชนิดนะครับนั่นก็คือปุ๋ยเกล็ดและก็ปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยเกล็ดคืออะไรปุ๋ยเกล็ดคือปุ๋ยเคมีชนิดแข็งที่มีสภาพเป็นรูปผลึกของสารประกอบผลิตจากการนำแม่ปุ๋ยชนิดต่างๆมาผสมรวมกันให้ได้สูตรที่ต้องการเป็นปุ๋ยที่ละลายน้ำได้ง่ายนั่นเองนะครับปุ๋ยที่สองก็จะเป็นปุ๋ยน้ำหรือว่าปุ๋ยเหลวนะครับคือปุ๋ยที่ได้จากการละลายแม่ปุ๋ยในน้ำให้ได้สัดส่วนเป็นปุ๋ยสูตรต่างๆนะครับโดยที่แม่ปุ๋ยจะถูกละลายได้ทั้งหมดนะครับวิธีใช้ปุ๋ยเพียง นำมาเจือจางด้วยน้ำในอัตราที่พอเหมาะแล้วก็นำไปฉีดพ่นให้กับพืชได้ทันทีนะครับอันนี้ก็คือชนิดของปุ๋ยทางใบจะมีอยู่เพียงสองชนิดนะครับ ปัจจุบันเนี่ย เกษตรกรส่วนมากจะนิยมใช้ในรูปของปุ๋ยเกล็ดนะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร ต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้ก็คือชนิดของปุ๋ยทางใบนะครับผม ทีนี้เนี่ยเรามาดูข้อควรปฏิบัติในการใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ การใช้ปุ๋ยทางใบต้องฉีดบ่อยครั้งนะครับ ยิ่งละเอียดมากเท่าใดนะครับก็จะมีโอกาสเข้าสู่ต้นพืชได้เร็วขึ้นนะครับ ควรผสมสารเพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าสารเปียกใบ หรือว่าสารจับใบนั่นเองนะครับเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดเกาะดูดเกาะปุ๋ยที่ใบมากยิ่งขึ้นนะครับ น้ำที่นำมาใช้อ่าเป็นตัวละลายปุ๋ยต้องสะอาดพอควรไม่ควรมีตะกอนหรือว่า กากใยอะไรที่ผสมปนมากับน้ำนะครับเราควรมีตัวกรองส่วนมากทุกวันนี้อ่า เราซื้อถังฉีดพ่นมามันจะมีที่กรองน้ำอยู่แล้วนะครับสภาพน้ำควรเป็นกลางหรือว่ากรดอ่อนๆนะครับแล้วต้องเป็น ปุ๋ยที่ละลายน้ำได้ดีนะครับ อัตราส่วนในการผสมของปริมาณปุ๋ยและน้ำต้องไม่เข้มข้นจนเกินไปนะครับ อาจจำเป็นต้องทดลองหาอัตราความเข้มข้นที่พอเหมาะในแต่ละพืช หากอากาศร้อนหรือว่าในช่วงฤดูแล้งนะครับ ควรใช้ปุ๋ยในอัตราต่ำกว่าปกตินะครับ เวลาในการฉีดพ่นเนี่ยเราควรฉีดพ่นอ่า ในช่วงที่มีความชื้นสัมผัสนะครับ แต่ ถ้าเราฉีดพ่นในช่วงเย็นนะครับ พืชจะสามารถอ่า อ่าอยู่กับ ปุ๋ยที่เราฉีดพ่นนะถ้าเราฉีดพ่นในช่วงเย็นเนาะปุ๋ยที่อยู่บนใบพืชจะสามารถอยู่ได้นานกว่าในช่วงเช้านะครับ อ่าถ้าในช่วงเช้าเนี่ยระยะเวลาการเปียกไปมันจะอยู่ได้น้อยกว่า เพราะว่าถ้าพืชเจอแสงแดด อ่าพืชเจอแสงแดดแล้วพืชจะมีการระเหยของไอน้ำนะครับ ก็คือแนะนำว่าให้ใช้สารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ฉีดตอนเย็นนะครับเขาจะอยู่ได้จนเช้า อันนี้ผมทดลองมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเราฉีดตอนในช่วงเช้า เราใช้สารจับใบ มันก็ยังแห้งเหมือนเดิม เพราะว่าเขาจะเจอแสงแดดนะครับ อันนี้ก็คือข้อควรปฏิบัติในการใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อดีกันบ้างนะครับ ข้อดีของการใช้ปุ๋ยทางใบมีอะไรกันบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่ง ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ข้อที่สอง ใช้กับอาการขาดธาตุอาหารในระยะแรกๆได้ดีนะครับ ข้อที่สาม ใช้ผสมกับสารเคมี สารกำจัดโรคแมลง แล้วก็การควบคุมวัชพืชได้เป็นการประหยัดแรงงานนะครับ ข้อที่สี่ ใช้กับพืชที่ปลูกในดินที่มีปัญหาอย่างเช่น ดินเค็ม ดินเปรี้ยวจัด ดินทรายจัด ดินเหนียวจัด หรือว่า ดินที่มี ดินที่มีปัญหาปัจจัยแวดล้อม ขัดขวางการดูดธาตุอาหารจากระบบรากนะครับ ข้อที่ห้า ใช้ในการเสริมธาตุหลักอย่างเช่น ไนโตรเจนในรูปของปุ๋ยยูเรียนะครับ ธาตุรองนะครับ แล้วก็ธาตุเสริมแก่พืชนะครับ ข้อที่หก พืชสามารถดูดธาตุอาหารได้ โดยทางใบมากกว่า การดูดทางราก ต้นไม้จึงใช้ประโยชน์จากธาตุอาหารได้เร็วกว่านะครับ ข้อที่เจ็ด ช่วยให้พืชฟื้นตัวเร็วหลังจากมีการชะงักเนื่องจาก กระทบแรงหรือว่าเจอโรคแมลงทำลายนะครับ ข้อที่แปด ปุ๋ยน้ำมีความสม่ำเสมอของเนื้อปุ๋ยแน่นอนกว่าปุ๋ยชนิดแข็งแล้วก็ปุ๋ยเกล็ดนะครับ มีปริมาณเนื้อปุ๋ยรวม เอ็น พี เค สูงกว่าปุ๋ยเม็ดทำให้ทุนค่าใช้จ่ายในการขนส่งมากกว่านะครับ ข้อที่เก้า ปุ๋ยน้ำผลิตง่ายแล้วก็เปลี่ยนแปลงปรับปรุงสูตรได้ง่ายจึงผลิตได้มากกว่า สูตรปุ๋ยชนิดแข็งนะครับ ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายง่ายต่อการขนส่งและก็การใช้นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของการใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ ทีนี้เนี่ย เรามาดู ข้อเสียกันบ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งโดยทั่วไปการใช้ปุ๋ยทางใบเพียงอย่างเดียวจะไม่สามารถให้ธาตุอาหารแก่พืชได้อย่างเพียงพอนะครับในปริมาณที่เท่าเทียบกับปุ๋ยทางดินนะครับ เพราะถ้าให้ในระดับความเข้มข้นสูงเกินไปอาจทำให้พืชใบไหม้ได้นั่นเองนะครับข้อที่สองการให้ปุ๋ยทางใบเพียงอย่างเดียวจะทำได้เฉพาะกับพืชที่ให้ผลตอบแทนสูงนะครับถ้าเป็นมันสำปะหลังในช่วงนี้ก็ราคาค่อนข้างสูงแล้วนะครับใช้ได้นะครับ ข้อที่สามปุ๋ยปุ๋ยน้ำชนิดสารละลายจะไม่สามารถผลิตให้มีเกรดสูงๆได้โดยทั่วไปมักมีปริมาณของธาตุอาหารรวม เอ็น พี เค นี่ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อที่สี่ปุ๋ยเกล็ดมักมีคุณสมบัติดูดความชื้นจากอากาศได้ง่ายกว่าปุ๋ยเม็ดถ้าเราใช้เนี่ยทีนี้เราเปิดปากถุงนะครับเขาจะละลายเร็วกว่าปุ๋ยชนิด แข็งหรือว่าปุ๋ยเม็ดนะครับ ก็คือแค่โดนความชื้นปุ๋ยเกล็ดเนี่ยก็จะละลายนะครับ อ่าข้อที่ห้านะครับราคาต่อหน่วยของธาตุอาหารในปุ๋ยเม็ดอ่า และปุ๋ยเกรดโดยทั่วไปปุ๋ยน้ำจะมีเกรดต่ำกว่าปุ๋ยชนิดแข็งนะครับข้อที่หกราคาต่อหน่วยของธาตุอาหารในปุ๋ยเกรด อ่าสูงกว่าราคาต่อหน่วยของธาตุอาหารในปุ๋ยเม็ดมากเพราะอ่าแม่ปุ๋ยที่ใช้ในการผลิตผสม ชนิดเกรดมีราคาแพงกว่าปุ๋ยเอ่อแพงกว่าแม่ปุ๋ยที่ใช้ในการผลิตปุ๋ยเม็ดนะครับข้อที่เจ็ดปุ๋ยน้ำละลายธาตุอาหารเสริมและก็ธาตุอาหารรองได้น้อยยกเว้นปุ๋ยในยกเว้นปุ๋ยน้ำที่ใช้แม่ปุ๋ยในรูปของสารประกอบพวก โพลิเมอร์ฟอสเฟตนะครับแล้วก็สารคีเลตนะครับ ข้อที่แปดปุ๋ยน้ำโดยทั่วไปจะควบคุมคุณภาพได้ยากกว่าปุ๋ยเม็ดและปุ๋ยเกล็ดนะครับอันนี้ก็คือข้อเสีย นะครับของการใช้ปุ๋ยทางใบนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย